บิจิโกนี้ครับไปที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาครับ เป็นศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก BC เทโรศาสนาครับทีมมังกรไฟต้อนรับการมาเยือนของทีมบางกอกกลาส FC ครับ เกมนี้ BG ได้พีรพงศ์วิโชติรัตน์ แมทธิวสมิธครับ กลับมาลงสนามอีกครั้งครับ โดยกัปตันทีมในวันนี้ได้แก่ชาตรีชิมทะเลครับ ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ ทีมมังกรไฟครับ BC เทโรศาสนาครับผลงานไม่ค่อยดีครับวันนี้ถือว่า จัดเล่นชุดใหญ่ลงสนามแบบครบครันเลยทีเดียวครับนำทัพโดยเมสซี่เจครับชนาธิปสงกสินแล้วก็คนนี้ครับอดิศักดิ์ไกรสอน ออกสตาร์ทเกมในครึ่งเวลาแรกครับต้นเกมครับศิวกรแสงวงได้บอลทางกราบซ้ายก่อนเปิดมาครับโฟเต้ไดกีเต้แย่สกัดบอลไม่ดีบอลไปเข้าทางของโกชิโอคุโบะแปลง่ายๆจังหวะนี้ เสียบตะข่ายให้ทีม BG ครับออกนำมังกรไฟ BC เทโรชนะไปอย่างรวดเร็วครับ1-0 ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับบางกอกกลาส FC ในเกมนี้ลูกทุ่มครับ ศิวกรเหลือบเห็นแล้วเปิดโค้งๆครับไปหน้าประตูไดกิเต้นี่แย่มาครับทศพรออกมาวืดครับก่อนที่โกชิจะแปรเรียด ตุงตะข่ายไปเลยครับ 1-0 ครับโกชิโอคุโบะครับเพียง5นาทีแรกของเกมนี้ครับ BG ขึ้นนำไปแล้วครับ ได้เฮก่อนครับบางกลาส จากนั้นครับฟรีคิกของรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับเปิดไปหน้าประตู บอลชุลมุนกันอยู่ครับก่อนที่แนวรับ BG จะพยายามสกัดแล้วก็เป็นโตตีครับพาบอลกระชากมา บอลโด่งๆอีกครั้งครับได้มงอีกแต่ว่าบอลก็หลุดกรอบออกไปครับ โฟเต้ไดกีเต้ มาอีกครั้งครับไดกีเต้แต่ก็ยังไม่เข้ากรอบครับโอ้โห แนวรับของ BC เทโรศาสนาครับ โฟเต้ไดกีเต้ บอลได้หลุดมาอีกครั้งทางพิรพัฒน์โนชยาครับแต่ว่ายิงจังหวะนี้ไปติดแมทธิวสมิธ บอลมาอยู่ที่เมสซี่เจชนาทิพย์หลอกล่ออยู่ออกด้านกว้างไปก็ทำได้ไม่ดีพอครับ ฟรีคิกช่วงท้ายครึ่งแรกครับของรังสรรค์ก็ยังไม่ผ่านกำแพงครับ กัปตันทีมจอมเก่าครับกลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วก็นำอยู่ 1-0 ครับบางกอกกลาส FC ในครึ่งเวลาแรก ครึ่งหลังนี้ BG มีการปรับทัพครับโดยส่งดาโกทาเชฟกี้ลงมาครับ แทนที่ของเตานิโยธนาสิทธิ์ศิริพลา บอลของเมสซี่เจครับไหลเข้ากลางที่อดิศักดิ์ไกรสอนครับไหลกลับมาให้กับรังสรรค์ได้ตุ้มเดียวจังหวะนี้ตุงตะข่ายไปเลยครับ รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับ ซัดลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับในช่วงต้นครึ่งหลังสำหรับมังกรไฟ BC เทโรศาสนาครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับพีรพัฒน์หลอกจะโยนครับแต่ไม่โยนไหลให้ใกล้ๆที่ชนาทิพย์ไม่โยนอีกครับแปรเรียดไปให้อดิศักดิ์ ไม่พลิกยิงเองครับไหลกลับมา ตามมาบล็อกไม่ทันครับแล้วก็ลังสรรค์กดด้วยซ้ายข้างถนัดครับเบียดเสาเข้าไปครับเป็นสกอร์1-1ในนาทีที่50ครับ หลังจากตีเสมอได้นี่เกมเปิดแลกกันมันทีเดียวครับ บีจีต้องปรับส่งอาริดาเน่ซานตาน่าครับ ลงมาบุแทนโกชิโอคุโบะ ลูกเตะมุมโดยทาง ของ แมทธิวสมิธครับก็ยังโดนเคลียร์ทิ้งจากเส้นมาได้โอ้โห บอลมาที่พีรพัฒน์ครับเทโรได้บุกมา แต่ว่าจังหวะนี้ครับสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมครับปวินวัฒน์บุญยง บอลมาอีกครั้งครับอาริดาเน่ได้แปรโอ้โหเป็นโอกาสทองของบางกลาสครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จครับ เผด็จศึกไม่ได้ครับสำหรับอาริดาเน่ซานตาน่าพคินครับตักหยอดมาให้อาริดาเน่แต่ว่าเหยียดไม่ถึงครับสุดเหยียดครับลูก เกี่ยวจังหวะนี้ของอาริดาเน่ เทโรก็มาบ้างครับของพิรพัฒน์แต่ว่ายิงจังหวะนี้หลุดกรอบออกไปครับ แล้วก็มาครับบางกลาสอาริดาเน่ มองไปหน้าประตูลื่นครับโอ้โหโดนวัสพลมงทิ้งครับ บอลยาวจังหวะนี้ขึ้นมาครับแลกกันคนละหมัดเลยครับ แต่ก็ทำได้แค่นั้นครับจบเกมครับบางกอกกลาส FC บุกไปเสมอกับ BC เทโรศาสนาไป1-1ครับ
I think that this game, the situation of the pitch is one of the most factors because here is difficult combinate. And then I watched two games, the last two games here of this team. Ratchaburi coming here to play football and they have a very good counter-attack. And Nakhon Ratchasima coming here more defensive. And then in counter-attack, they get the 3 points. Our plan today was do more or less the same, try to waiting a little bit more attacking fast. We have the chance with Aridane for win the game. We didn't score, and then, okay, we have one point that, I don't know. At this moment, we feel that it's not good, but at the end of the season, we don't know if we will be good or not. Because now, I would like draw in Ratchaburi, I would like draw in Bangkok United, I would like draw in all the matches in Nakhon Ratchasima. But then today it's true that we can get the 3 points, but it's true that we don't win very well because the pitch was difficult for play here, and then in the middle of the pitch we don't have players for combinate a lot, because I know the potential of BC Tero when they play inside, and that's the plan today was control this situation, because in this area they are very, very strong.
ก็รู้สึกว่าสำหรับเกมวันนี้ครับ พื้นสนามเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยใหญ่เลย ในเกมวันนี้ทำให้เราไม่สามารถเล่นได้ตามสไตล์ของเราในการต่อบอลนะครับ ก็ ทุกฤดูกาลก่อนเนี่ยที่เขามาเล่นที่นี่เขาก็พยายามเตรียมที่จะ รับนะครับ แล้วก็สวนกลับมองหาเกม counter attack หรือว่าเกมอย่างโคราชมาเล่นที่นี่ก็ใช้การ counter attack ซึ่งวันนี้เขาก็เตรียมทีมมาเนี่ยก็ เตรียมทีมมาในแนวทางเดียวกันนะครับ แต่ว่า บางจังหวะเนี่ยอาจจะ ยังแบบไม่ต่อเนื่องโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยเราไม่มีตัวที่สามารถเชื่อมเกมได้นะครับ ทำให้เล่นได้ไม่สะดวกนะแต่ว่า ในครึ่งหลังเนี่ยเราก็พยายามเปลี่ยนอาริดาเน่ไปเพื่อจะปิดเกมหรือว่าทำประตูมากขึ้น แต่ว่าก็ได้1แต้ม ซึ่งคิดว่าสำหรับ1แต้มนี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี ก็ตอนนี้คิดว่าดีนะครับ แต่ว่าอาจต้องมาดูท้ายฤดูกาลว่าแต้มนี้อาจจะมีผลสำคัญ ซึ่งเขาคิดว่าก็อยากจะได้1แต้มเช่นกันอย่างเช่นเกมที่ไปเยือนแบงคอกหรือว่าไปเยือนราชบุรีนะครับ คิดว่าเกมที่เนี่ยไม่ง่ายนะครับ การที่จะได้แต้มเพราะรู้ศักยภาพของเทโรดี รู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาการเล่นตรงกลางเนี่ยของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเตรียมทีมด้วยการ counter attack แต่ว่าคิดว่าพื้นสนามเนี่ยยังถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับสำคัญ
Yes, we will do one camping. Tomorrow we will go to Japan in order to go outside Thailand, unite the team for the last matches, and then yes, we will do this camping.
ใช่ครับก็สำหรับช่วงเบรกนะครับ ก็เตรียมตัวพรุ่งนี้นะครับจะเดินทางกันไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อจะได้เตรียมตัวแล้วก็รวมใจนักเตะใน แมตช์ที่เหลือในช่วงโค้งสุดท้ายครับ The clear chance.
There are situations in football that sometimes he score goals that is difficult, and this situation theoretically was very easy, but he didn't touch the ball properly, and the situation go out.
ก็สำหรับจังหวะนี้ครับก็เป็นธรรมดาของฟุตบอลนะครับ บางจังหวะเนี่ยก็สามารถทำประตูที่ไม่น่าเชื่อได้ แต่ว่าอย่างจังหวะที่ทางแท็กติกเนี่ยน่าจะง่ายนะครับ เขาก็อาจจะสัมผัสบอลได้ไม่เหมาะได้ไม่ถูกจังหวะหรือว่าแบบพลาดนะครับ
Também era ganhar.
Important today was also winning.
และผลการแข่งขันวันนี้นะครับ แม้ว่าเราจะเสมอแต่มันก็เปรียบเสมือนชัยชนะ
Mas foi muito importante recuperar psicologicamente a equipa e os fãs depois da última derrota em casa.
But it was very important after the last game recover the team psychology and recover the fans also.
เพราะมันคือการยกระดับนะครับ ความมั่นใจจิตวิทยาทั้งสำหรับผู้เล่นและแฟนบอล หลังจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาอาจจะมีอาการท้อแท้แต่ในนัดนี้ครับมันคือยาชั้นดีที่เสริมกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไป